ครับตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังอยู่กับพี่จิมมี่นะครับ โอ้ยผิดคน
เฮ้ ย
ผิดคนนะฮะโอ้ผิดคนนะฮะอ่าอ่าตอนนี้เนี่ยก็พี่จิมมี่ก็อยู่กระบวนการก็คือแปลงเพศถึงขั้นไหนแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ไหนบ้างครับตั้งแต่หลังแปลงเพศไป
สบาย
สบายอุ้ยอุ้ยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะ
ตลอดเลยนะครับคนนี้
อ่า ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะให้พี่จิมมี่เนี่ยเต้นจัมบะหรือว่าเมลอนให้เราดูกันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกคนนึงนะครับสำหรับน้องคนนี้แปลงมาแล้วเหมือนกันนะฮะอ่
เจอกัน ได้ได้
แปรงบนหรือแปรงล่างแปรงฟันใช่ไหม
า อ่าแปลงแปลงแปลงบนหรือแปลงล่างนะโอ้โหบอกแล้วไม่ธรรมดากันเลยนะฮะบอกแล้วน้องๆของเรานะครับอ่าชื่ออะไรครับแนะนำเพื่อนหน่อย
แปรงฟัน อลิสค่ะ
อลิอลิติชึ่งนะฮะอลิติชึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อ่ากระบวนการที่เท่าไหร่แล้วครับ
ชื่อลิสครับ ก็ขั้นสุดท้ายครับเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเหลือตกแต่งอีกนิดหน่อย
อ่าเหลือตกแต่งอีกนิดหน่อย ก็ตอนนี้ก็คือใส่ท่อนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ก็เหลือใส่แกน
ใช่ครับ
ลูกตุ้ม ลูกตุ้มใส่ยัง
ต้มมีแล้ว
ลูกตุ้มมีแล้วนะลูกตุ้มมีแล้วนะครับ
ต้มไปแล้ว
แล้วก็อ่าหัวหัวมียังฮะ
หัวยัง
อ๋อยัง
หัวยังไม่งอก
อ๋อหัวโอเคยังนะฮะแต่เดี๋ยวกระบวนการต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไว้เราจะมาสัมภาษณ์น้องกันอีกนะครับ
เหลือแล้วอีก
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมโอโอเค
เอ้ย นู่น
สบายดีนะฮะอ่าแล้วก็อีกคนนึงเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์
นู่นนู่นนู่น
ตอนนี้เจ้าตัวแอบยืนบิดเราเลยนะครับอ่าพี่เบนครับรบกวนพี่เบนนิดนึงนะครับอ่า อันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะครับ ที่กระบวนการแปลงเพศเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เบนของเรานะครับ ได้ข่าวว่าไป up level
เดี๋ยวไปอัพมาแล้ว
ไป up level มาด้วยนะครับ คนนี้ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้แอบใส่เสื้อปิดเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ไม่ได้โชว์นะครับ แต่ว่าข้างล่างก็คือเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ พี่เบนแปลงเพศมาแล้วกี่ปีเลย
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่งมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีปัญหานะครับ ก็สบายได้ใช้ชีวิตอย่าง ปกติก็คือได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นเลยใช่ไหมครับ แล้วก็อ่าตรงนี้ก็คือกระบวนการทำที่เดียวกันคู่นี้ก็คือทำที่เดียวกันนะครับ ก็
หมอคนเดียวกัน
มี มีลูกตุ้มอะไรเลยพร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องการใช้งานนะครับอ่าเราขอปิดเป็นความลับนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่อยากมาทดลองกับพี่เบนตอนนี้โสดนะครับ ผมอ่าพี่เบนตอนนี้โสดหรือเปล่าพี่
โสดสนิท
โอเคโสดนะโสดสนิทอยู่นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยก็สามารถมาทดลองกันได้นะครับ โสดนะครับ เปิดวาร์ปให้นะครับ เปิดวาร์ปให้นะครับ พี่เบนของเรานะครับ ขอบคุณพี่เบนมากครับ